สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีใส่ใบเลื่อยเครื่องเลื่อยสายพาน แอล บี หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ เรามาดูกันเลยครับ ขั้นแรกเราต้อง ตอก แท่งเหล็กตัวนี้ออกก่อนนะครับแต่ผมตอกไปแล้วอันนี้ครับ ตอนนี้เราก็ เปิดฝา ข้างล่างแล้วก็ข้างบนออกนะครับ ก็เปิด ช่องนี้นะครับแล้วก็เอาอัน นี้ออก นะครับแล้วเราก็เอาใบเลื่อย ใส่เข้าร่องตรงกลางนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเข้าร่องนี้ นี่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ให้ใบเลื่อย อยู่ตรงกลางของลูกปืนนะครับข้างล่างแล้วก็ข้างบนนี้ด้วยนะครับ ส่วนฟันต้องอยู่ แนบประมาณนี้นะครับ ให้เสมอกัน อย่างนี้นะครับ นี่ครับพอเราจับได้แล้วเราก็ ปิด ตรงนี้ครับ ใส่คืน ปิดฝา นี่ครับแล้วเราก็ ตึงสายพานข้างหลังอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับสายพานก็จะตึง นี่ครับ สายพานก็จะตึงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ฟันจะเสมอกับตรงนี้นะครับ นี้ก็ขอจบการสาธิตเท่านี้นะครับ